กาบสบายดีเอฟซีมดสุภูสุคนเนาะน้อยบอได้ลงคลิปโดนโดนดนแฮโดนว่าเนาะเพราะว่าบ่วมีโอกาสเลยน้อยติดธุระเวียกงานหลายอย่างเนาะตอนนี้น้อยก็ได้มาสนามบินวัดไตอีกเทือนึ่งแล้วเพราะว่าจะได้เดินทางไปอ่าซสเกาหลีเนาะประเทศเกาหลีใต้เนะาะจุดประสงค์น้อยไปเกาหลีเท่อนี้ก็ทุกคนคือซีโฮแล้วเนาะว่าน้อยไปเฮ็ดหยัง ตอนนี้น้อยกำลังจะเข้าไปเซ็กอินเนาะอยู่นนเคาน์เตอร์รอบนี้น้อยจะบินไปกับสายการบินจินแอเนาะและพิเศษไปคนนั้นน้อยจะไปกับอีกคนนึงเนาะเป็นแม่ฮักเพราะว่าลูกสาวคนทันเป็นมู่กับน้อยเนาะตอนนี้เขาก็ได้เข้ามาข้างในแล้วเนาะมานั่งท่าอยู่ต่อหนาประตูเกตหนึ่งเกตสองเนาะเพื่อรอท่าขึ้นยน ช่วงนี้คนเกาหลีมาเที่ยวบ้านเฮาไล่หลายทุกคนแล้วก็เจ้ากําลังจะเดินทางกลับเนาะพอดีได้กลับเที่ยวเดียวกับพร้อมกับเจ้าเลยเดดเดดเดดเนี่ไปกับแม่นี่แหละมีตู้นี่แหละอตอนนี้นกำลังเก็บพัทสปงพัทสปอดเพิ่นเมียนไวไม้มากระโบ้โฮซีเฮ็ดอย่างกับเออเลยถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดึงเนาะสิประมาณนี่แหละแบบว่าบ่ได้ตั้งใจ สิ่ hit clip เอาแท้เอาว่าเนาะเธอเนี้เนาะตอนนี้กำลังรอเย็นคิวกันแล้วสิเข้าไปในยนต์แล้วเนาะนี่มีแต่คนเกาหลีเพราะว่าไปกับสายการบินของเกาหลีเนาะนี่แล้วเขาก็ได้เข้าไปตอนนี้อยู่ในยนต์เนาะไอ้บ่าวไอ้บ่าวเกาหลีกัน เงานอนนอนไปน้ำทางเน,ะนาะน้ำไหยเหยื่อปานนี่นะนนนเปะนน็นตอนกลางคืนเนาะสิบสองโมงจะสิพากันนั่งไปยังสิแหละอันนี้ภาพบรรยากาศตอนกลางคืนภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนบึงงามงามเลทุกคนอันที่เฮาบได้บึงผ่านจอนะน้อยเบนงบึงด้วยตาเปล่า,านะแนมลงไปนะ บ้านเมืองกระเจ้านะ่ะเจริญฮุ้มเหืิง,งแสงไฟซองแจ้งสว่างนี่ตอนนี้ก็ประมาณสามโมงสนะโมงก็คือสามโมงเช้าเพราะว่าเราจะฮอ,อนเกาหลีประมาณ5้าโมงเช้าเนาะนี่ก็คือบรรยากาศตอนนั้นคือตัวนี้แห้งงามทุกคนแจ้งดีพยกระทังหลับทางตื่นเนาะ พว่าเดินทางต่อกัางคืนดเพราว่านั่งไปก็มันก็บ่สะดวกเนาะเสื้อปลับไปได้และอันนี้ก็เม่นตอนเช้าแล้วเปิดออกประตูออกมาก็แจ้งสว่างอู้พุธีมียนขึ้นพุนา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 พยนต์ของสายการบินแอร์เอเชียได้ค่ะพุดีอันยนต์เขากำลังใกล้สิลงแล้วเน,ะนเาะกำลังลดระดับลง ต่ำลงเรื่อยๆต่ำลงเรื่อยๆ <S <S เร็วๆฮาก็็อดอขขินซอนแล้วเนะ <S 1> <S 1> าะเพราะว่าสนามบินอินซอนมันอยู่กลางเกาะเนาะทุกคนเนาะก็จะได้บินข้ามแม่น้ำลงไปเนาะตอนนี้เกาหลีก,กันหนาวแหงแล้วเนาะทางนอกจะเป็นหมอกน้ำก็จะเริ่มแข็งหิมะก็สิตกเนาะ รอบนี้กะสิแปกตาได้หน่อยนึงทุกคนเพราะว่าน้อยจะบอได้ลงอนนันนั้นเนาะบอได้ลงอันเทอร์มินอลนึงเนาะรอบนี้น้อยจะลงเทอร์มินอลสอง<ม>เป็นขั้งเลขที่น้อยได้ลงเทอร์มินอลสองนี่นะท,ทุกเท่อน้อยจะไปอันเทอร์มินอลหนึ่ก็จะเป็นแป๊ะตาน้อยเด้อเพราะบอลึกเนาะทุกเท่อมาเทอร์มินอลนึงเท่นี้เป็นเทอร์มินอลสอง สออนวาส,สนามบิดบ้านกบเจ้าทุกคนเอ้ยกว้างใหญ่ไพศาลนะเทเอาว่าใหญ่แท้ใหญ่ว่ากว้างกวง้างแป็นหูแป็นตาเนมไปไกลๆนะมีแต่ยุนใสาการบินของอันนะคอรีแอร์เนาะสลัมสีฟ้าสีน้ำเงินนี่นะยอดเรียงกันสาย จะที่โยนโจทย์แล้วทุกคนน้อยก็จะได้ต่อรถมีไปอบอนอันดานเนาะด่านกดคนเข้าเมืองของเกาหลีก็คือบอนที่ว่ากระเจ้าจาสะสเต็มพาสปอร์ตในฮอแล้วเนาะน้อยกับเป็นอันงงง,งอยู่เพราะว่ากรบบทเร่งเส้นทางตัวนี้เนาะเพราะว่าเเคยผ่านทางนี้จักเทือ่อหลังจากหอดอขึ้นรถมีแล้วก็ไม่ตู้เพิ่นกะ ดีใจเนาะมาฮอดปลอดภัยแต่อีกสิ่งสำคัญก็คือไปตอบคำถามไอ้บ่าวตมสาวตอมให้ได้เนาะไปโตทุกคนน้อยจะพาไปเข้าด่านอันตรายที่สุดของเกาหลีเนาะนั่นก็คือด่านตมอมแต่ว่าน้อยกับผ่านมาได้เนาะอ่าเพราะว่าในตอนที่น้อยมาันมันตอนเศร้าเนาะอ่ายังบ่มีคนหลายก็มีแต่น้อยกับแม่สองคนเนาะ อันนี้แม่นกระเป๋าน้อยเนาะอตอนที่มาจำพัดสปอร์ตนะน้อยกระถืกถามไปส่งคำถามเนาะว่าซีอยู่จักมือผูอ้หญิงคนนี้แม่นไผน้อยกระตอบก็เจ้าไปว่าเป็นแม่ของคอยคอยจะมาอยู่ในเกาหลีเดือนหนึ่งโอ้ก็เจ้าก็ว่าโอเควลคมัมสเตปพัดสปอร์ตเนี่ยเขาผ่าน<ป>มาด้วยดีเนาะเข้าเก้าดีท<ด>ุกเรื่องน้อยจะกังวลเรื่องนี้หลายเนาะแต่ก็บ่มีปัญหาอย่างเนาะ ไปดดยีหลังจากนั้นน้อยก็ได้เดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางของเขาเนาะโดยรถเมี์เดินทางโดยรถเมี์นี่ก็คือภาพบรรยากาศตอนแวะเข้าห้องน้ำเนาะใบไม้เปลี่ยนสีลมพัดวอยๆเย็นใจจ้อยเนาะนี่ตอนนี้เกาหลีกันหนาวจัดแหงทุกคนคนไอเื่อนก็ดีใจเห็นใบไม้เหลืองบ่เคยเห็นมันงามรู้ว่าซัน เลแล้วเขากกมหอดยุดหมายปลายทางแล้วเนาะทุกคนนี่ก็คือแม่ใหญ่ของเขาน้อยก็เด้เอามกถั่วเลียนอบแห้งมาฝากเพื่อนเบิง์ีนาสีตาคนดีใจแห้งว่าเพื่อนเป็นคนมากินมักั่วเลียนิ่นวานะมากรก็บูกว่าเหยอ่อย่างมาตอนเพื่อนก็เลยซื้อมักั่วเลียนนี่มาฝากเพื่อนเพื่อนมาสิกินแห้งหมดเลยเ่นนี่ก็เมนสวนบอก ขือเห็ดหรือว่ามักเล่นบ้านเฮานั่นเลยเนาะทุกคนเนาะน้อยก็จะเห็ดอ่ตัดใบติดกิ๊บสิยาดอกดูแลมันไปเรื่อยๆจนดกลัวมันสีซุกเนาะแต่ว่าช่วงนี้อากาศมันหนาวแดดบกค่อยหลายสินะมกเขือเทศมันก็นานซุกแต่ว่ามันก็เริ่มมีน่วยซุกน่วยแดงได้แล้วนี่เริ่มแดงไปพวงแล้วน่วยซองน่วยไปเนาะจากน่อยก็จะสิได้เก็บเนาะ นี่มันก็จะประมาณนี่แหละเ h ามา i ถึก่วงที่ก็จะปลูกแล้วปลูกแล้วมะเขือเทศตัวนี้แม่นประมาณสองเดือนสองเดือนปลายแล้วล่ะอายุเนี่นะน้อยก็สิได้อยู่จัดแจงไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิซุกสิเบิร์เนาะก็สิประมาณนี่แหละมะเขือเทศก็บ่ค่อยงามปันใดทุกคนเพราะว่าอากาศมันหนาวมันทนหนาวบ่ได้มันก็นตายเนาะ ก็คือคนนี้แหละหนาโบทนโบไหวกระปากสัน่นนั่นเห็นบ่เริ่มสุกเริ่มแดงแล้วเด็บอลในที่มันทึกแดดมันก็เริ่มแดงมาทุกคนน้อยสิพามาเบิง้งว่าเมื่อนี้น้อยเฮ็ดหยังเนะาะจะได้ตัดยอดบักเขือน,นีเนาะตัดยอดบโให้มันไปต่อแล้วเนาะตอนมันคันสิวาวัานภาษาบ้านเขาก็ได้ ตัดยอดบอให้มันไปยาวกคนนี้อีกพอต่ำนี้ดูคนก็ตัดไปถามว่าแม่เฮ็ดได้บอกคนก็เฮ็ดได้สาวนี้เ็ดได้นะถ่ายคลิปไว้ให้ทุกคนเบิ่งแล้วก็ส่งให้ลูกสาวเพิ่นเบิ่งน้ำได้อยู่บ่ก็สิย่างตัดไปแบบนี้ตัดไปตัดไปเรื่อยไมอนี้งานย่างมื้อนี้ย่างเบิดมือเบิดเวินหาเฮาลูกสวมันจิแล้วตอนยอดอันนี้มันตัดไปเรื่อยๆนี่นี่ก็ตัดแบบนี้ ตัดตัดจิ๊บเสรจิ๊บเสร็จเนตัดที่ก็บอกให้เขาเอาตัดนี่ตัดไปแบบนี้เลยโอเคเนาะทุกคนเนาะน้อยกระสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันคลิปหนาเนาะ้าีอย่างน้อยจะเอามาลงให้เบิ้งอันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายเนาะของปี2 0 2 3ที่น้อยเข้ามาในเกาหลี เจอกันคลิปหน้าเดอ้อทุกคนเดอ้อฝากกดไลค์กดเร์กดติดตามให้เด้อ